สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับจ่ากวางชาแนลคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้นะครับมากับน้องอีกแล้วนะครับน้องมาเยี่ยมมายามนะครับจากทางอุบลนะครับมาฮอดยโสธรเอาให้น้องแนะนำตัวฝากพี่น้องนำนะครับ
ครับผมน้องนาวินสวัสดีครับผมมื้อนี้มีโอกาสได้มากินข้าวกับอ้ายได้มาเยี่ยมอ้ายอยู่ทางจังหวัดยโสธรครับมื้อนี้มาอ้ายก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับเพิ่นได้จุเนื้อครับผมหลายอย่างเนื้อสันแหน่เนื้อสะโพกแหน่เพิ่นว่าครับผมแล้วก็ตับแหน่สามสิบกีบแหน่ครับผม
ผสมเข้าใส่กันพี่น้องคันมาหาไอ้จ่ากวางเนี่ยคันเป็นเขามาซ่องนี่ต้องนี่แหละครับแนวกินที่ทางนะครับทางยโสธรเป็นเพิ่นว่าคันมีพี่น้องมาเยี่ยมมายามเนี่ยนะก็สิต้องเป็นเนื้อนะครับบางเช่น
ต้องมีเนื้อครับ
เป็นเนื้อเป็นลาบเป็นก้อยประเภทนี้แหละครับพี่น้องเฮามีแจ่วหยัง
แจ่ว
นายวิน
ขี้เพี้ยขมๆเลยนะครับผมอ้าย
<laughs> เห็นเห็นตอนนายปรุงวะ
โอ้ยคักหลายครับผงชูรสของแซ่บผงนัวคักๆเลยครับผม
<laughs> เอาเฮาไม่ยังนี่
ติบข้าวบักใหญ่เลยครับ
คนละกองพี่น้องเนี่ยทิพเข่าเข่าบ้านได้เองเลยเนาะมา มากินน้ำกันครับพี่น้องมา
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับ
สายจุสายจุพี่น้องเอ้ยมาครับมามา นั่น
แมงวันก็หลายแน่เนาะครับผม
อืม ไล่อยู่เด้พี่น้องเพิ่นแนะนำมาบอกว่าเอาบะกูดใส่ไล่ไปอยู่แต่หันไปบ่ไกล
มาคือเก่าครับ
<laughs> ขมพอดีน้องอืม
แซ่บเลยครับ
ครับครับเนี่ยพี่น้องนั่น
นี่ครับพี่น้อง
ผสมกันก็ว่า จับเป็นไห้น้อยหน่อยพี่น้อง เพิ่นไห้บ่หลายปานใด บรรยากาศบ้านอ้ายกะสินี่แหละ ประมาณนี้ยามเช้าเสียงนกเสียงหนูเสียงกากะสิคือบ้านนาวินเนาะที่อ้ายไปหา
แม่นครับคือกันเด้อครับอ้ายจั่งซี้ล่ะยามมื้อเช้า
ไปหาน้องเพิ่นแล้วครับเมื่อวานนี่
ฮอดอุบลกัก
อ๋อบ่กักโขงเจียม
อำเภอโขงเจียม
<laughs> โขงเจียมพี่น้อง เกือบสุดเขตนะครับ
ข้ามไปก็เป็นทางบ้านพี่น้อง
อืม
วังลาวครับ
ผักดูข้างบ้านได้เลยนะเงาประกอบ อืม มันเป็นแนวเขากันด้วยเนี่ย
แม่นครับ
อืม
ผักเราก็มีแต่ผักอยู่นำรั้วนำสวนแม่น
อืม เนี่ยเก็บเบื้องหลัง <laughs> ต้นเนี่ย
ใบมะกรูด
มันกลัว
ผักขาแหน่แล้วก็ใบกอกแหน่ทางหลังครับพี่น้อง
แม่เพิ่นแม่ของทางจากกวงเพิ่นเพิ่นปลูกไว้ครับพี่น้องเพราะว่า จากกวงนั่น บ่ได้กลับมาง่ายเลยครับทางจังหวัดยโสธรทุกเที่ยก็คือยังจากกวงบอกนั่นแหละครับอยู่นครนายก โดนๆยังกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนี่ยเนาะก็ถือโอกาส ไปหาน้องน้ำนะครับ แบบเตาก็มี ว่ามาหาจากกวง <laughs> จากกวงพาน้องกินจุวะ <laughs> กินได้อยู่เนาะน้องล่ะ
ได้ครับผมอ้าย แต่กินนาวินก็บ่แม่นคนมักกินหรอกครับพอกินแล้ว
อืม
กินแล้วมันติดครับแซ่บเลยครับพี่น้อง
ครับเนาะ
ถ้าถูกเนื้อดีดีเนื้อสดสดแล้วก็ แจ่วขมขมนี่แซ่บคักครับ
อืม มาหามาหาไอ้จากวง <laughs> จากกวงพาน้องกินจุ <laughs> นี่พี่น้อง
จุเนื้อสดสดเลยครับ
<laughs>
มาหา ยายพี่จากวางเนาะเพิ่นยายเพิ่นก็ว่า ทางนี้ฝนเที่ยวบ่ดีเด้อครับพี่น้อง บ่คือทาง โขงเจียมเราฝนเที่ยวดีดีพี่น้องน้ำโหงเด้ครับ
อืม
ทางนี้เพิ่นว่าฝนบ่ค่อยตกเพิ่นว่า
แม่ ของทางจากกวงนะครับพี่น้องเพิ่นดีใจหลาย เพิ่นติดตาม น้อง ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเริ่มเฮ็ดช่องเพิ่นเพิ่นติดตาม เมื่อคืนนี่ครับผูกแขนนะครับลูกแขนเอาลูกไทยหล่าแล้วครับ
เพิ่นว่ายายมามาลูกชายหลาลูกชายสุดท้องของแม่ว่าซั่น
<laughs> ที่แรกผมเป็นลูกชายหล่าเลยครับพี่น้อง บ้านผมมีน้องเลยครับบัดนี้ ผมมีน้องแล้วครับพี่น้องพี่น้องซ้ายแล้ว <laughs> น้องซ้ายเลยครับบัดนี้ อืม ยุคไก่ปันได้กับโง่มาเห็นกัน งานบ้าบุญ น้ำพาวาสนาทรง ให้ไอ้น้องสองคนมาพอกันครับพี่น้อง คือกัน จากกวงเบิง ลักษณะ ลักษณะสไตล์เนาะ คล้ายๆกันพี่น้อง หลายๆอย่าง แต่ว่า คนละช่วงอายุ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนาะ
ผมอายุสิบเก้าครับ
สิบเก้า
สิบเก้าปี
ปีนี้ยี่สิบมันบ่ปีหน้ายี่สิบเอ็ด
ยี่ ยี่สิบเต็ม
ก็เป็นพศ
อืมเดือนตุลายี่สิบเต็มครับอ้าย
อ่าอ่าก็ปีนี้ยี่สิบปีหน้าก็ ถึงวาระพี่น้อง <laughs> ถึงวาระ <laughs> ถึงว่าอายุยี่สิบเอ็ดปีพี่น้อง ตามกฎหมายไทย ต้องไปผ่านการ เกณฑ์ทหารพี่น้อง ขึ้นทะเบียนกับพาน้องเพิ่นไป รับใบซอดอสามสิบห้า เรียบร้อยครับ ก็รออีกมือหนึ่งก็ วันที่สองเมษายนเนาะน้อง
แม่นครับสองเมษาสองห้าหกหกครับผม
สองเมษายน สองหาหกอืม สองเมษา ไปอีกครับจากวง รอบนี้สิไปดนอยู่ครับนี่
มารอบนี้อ้ายมาแบบฟ้าวๆว่าสิพาอ้ายไปเที่ยวก็บ่ได้ฮอดหม้องเที่ยวเลยครับ
ครับ อืม สองเมษาพี่น้อง จังสิเดไปหาน้องเพิ่นอีกรอบหนึ่งได้บัดนี้ จังซี่แล้ววิธีบ้านอ้ายกัยังซี่เนาะพ่อแม่อ้ายกับ ฮอดยามช่วงนี้ก็หว่านข้าวเนาะ
แม่นมื้อนี้ยายเพิ่นว่าสิมาหว่านข้าวเดะครับ
อืม
หว่านข้าวสิบห้าเพิ่นว่าครับ
อืม สดน้อง สูตรอ้าย
แซ่บเดะครับเนื้อทางนี้ครับอ้าย
อืม
ที่แรกผมแนมเบิ่งว่าเนื้อสินี่สดอ้ายได้มาสดบ่น้อ ซิมเบิ่งแซ่บครับ สดคักครับเนื้อทางนี้ครับอ้าย
ยำง่าย
ขึ้นชื่อเนื้อยโสลาบยโสครับ ไปอยู่ไสก็เห็นลาบยโส แซ่บครับพี่น้อง ลูกเต๋าใส่เลยครับ
อืมพี่น้องตับ สดดีครับง่าย
เนื้อสดแมงวันก็หลาย
<laughs> แซ่บพี่น้องครับ มื้อนี้สงสิปรุงแจ่วเผ็ดแน่
เผ็ดคัก <laughs>
สงสิปรุงแจ่วเผ็ดแน่แต่ว่าอันจ่ากวงก็สิปกติเพราะว่าผมกินเผ็ดอยู่แล้วเนาะ <laughs> ผิด ปรุงผิดพลาดไปนิดนึงเนาะเอาพี่น้องครับ ก็ฝากติดตามนะครับทางช่องของน้องนาวิน
ครับ
นะครับอีกช่องทางหนึ่ง
ครับผมพี่น้อง
นะครับเปิ้นกะนะครับอยู่น้ำกันนี่แหละกับผมเองนะครับก็ค่อยเบิ่งแย่งกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ดีใจหลายนะครับที่มีน้องนะครับเปิ้นมีอย่างเปิ้นกะบางทีก็โทรมาหาบางทีอ้ายก็โทรไปหาเนี่ยถามข่าวข่าวกันนะตามภาษาลูกไส้ล่ะ
แม่นครับผม
ทั้งสองคนเนาะมาพอกันกันนี่แหละครับ กับข้าวบ้านเฮาเอามาต้อนกันนะครับกับข้าวบ้านจากวงกะที่เป็นเมนูเด็ดๆขึ้นซื่อเนี่ยกะติเป็นจุเป็นลาบเป็นก้อยนี่แหละครับไปใส่มาใส่ก็เห็น
ป้ายยโสครับ ก้อย ก้อยยโส
เออ
ลาบยโส
อืมแซ่บนำกันกับจากวงทุกทุกมื้อนะครับเนาะตอนสุดท้ายของคลิปนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งสองช่องนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องของนาวินชาแนลกับช่องจากวงชาแนลคือเก่านะครับเนาะ
ครับ ผม
พบพ้อกันใหม่นะครับกับจากวงเสียวกับเขากับน้ำยังมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับทั้งสองช่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม